ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ด่านเหนือและอารันนุชกลางครับ
ดูประวัตินิดนึงนะครับไฟแดงเด่นณัฐพงศ์สายมูลสนุกเกอร์คลับครับนายณัฐพงศ์พรหมโสภาครับสิบแปดปีจากอำนาจเจริญ <coughs> หัวหน้าคณะผู้จัดการก็เสี่ยก๊อฟสายมูลแล้วครับคุณสัตวัฒน์สาลีนี่เสี่ยก๊อฟปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งผู้จัดการของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธร และก็ยังเป็นประธานสโมสรฟุตบอลยโสธร เอฟ ซี ด้วยนะครับนี่แล้วก็มีทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรให้การสนับสนุนนะครับเป็นสถาบันการศึกษาต้นสังกัดนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไซมูสนุกเกอร์คลับที่จังหวัดยโสธรนะครับ ชื่นชอบ คนสร้างงานเกียรติชูชาติครับในดังเลยครับคนสร้างงานเกียรติชูชาติห้าสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้สิบครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรชงหมิงศิษย์เฮียจิงนายกไกรลาดนะครับนายกฤษ ชัดกิจนันป้องพานครับสิบแปดปีจากอุดรธานีนะครับ หัวหน้าคณะคุณจิรรัตน์กอเซมมีคุณตุ๊กสิทธิ์คุณมะเป็นผู้จัดการมีเฮียเจ๋งพร้อมด้วยท่านนายกไก่ลาดให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์คุณมะนะครับ นักชกในดวงใจชื่นชอบโคกโฮงน้อยสิทธิ์คุณมะเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับสามสิบครั้งชนะยี่สิบเอ็ดแพ้เจ็ดเสมอสองครั้งครับ
เอาละครับวันนี้รูปร่างดูจะได้สูงได้ใหญ่ด้วยนะครับเพชรชงหมิง จังหวะฝีมือความเก๋ากระดูกมวยนี้อาจจะเป็นรองเด่นณัฐพงศ์นะครับ ขวากับขวาแล้วครับยืนกันใกล้ๆยกแรกนี่เอาเริ่มออกอาวุธกันเริ่มเห็นแล้วนะครับชิงกันออกนี่แหละครับใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีนะครับ เด่นณัฐพงศ์นั้นเก๋าเกมอยู่แล้วนะครับมีแข้งขวาออกแม่นนะครับเพชรชงหมิงก็ไม่ตกใจนะครับเดินขยับเข้าหาด้วยอาศัยรูปร่างนะครับ ยืนกันใกล้ๆแบบนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะสนุกนะครับมวยคู่นี้
เชิงชกนี่น่ารักทั้งคู่เลยนะครับทั้งเด่นณัฐพงศ์แล้วก็เพชรชงหมิงครับค่ายดียี่ห้อดังหายห่วงครับไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปเช็คครับ มุมแดงเด่นณัฐพงศ์นี่อยู่กับเสี่ยก๊อฟ
รวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันครับและกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ค่อยๆขยับเข้าหาด้วยนะครับเพชรชงหมิง มีลูกถีบนำไปก่อนซ้ายเกี่ยวได้ก็โต้คืนด้วยขวาเหมือนกันนะครับเด่นณัฐพงศ์เรียกว่าออกอาวุธทันกันเลยนะครับมวยคู่นี้เก่งทั้งคู่แล้วครับจังหวะการออกแข้งนี่สวยงามเป็นธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่ค่อยๆขยับเข้าไป โอ้มีขยับขู่ด้วยครับเด่นณัฐพงศ์นี่แข้งขวา เพชรชงหมิงก็ดูว่าไม่ตกใจนะครับเตะขวาต่อยขวาแล้วก็มีซ้ายตามไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ยืนกันใกล้ๆแบบนี้นะครับชิงกันออกขายยุบขายย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับทรงนี้
อ่ะตามชื่อนี่ดูเหมือนเด่นณัฐพงศ์นี่จะลอยกว่าครับตามชื่อนะครับ อ่าแต่ว่าผ่านไป ยกกับอีกนาทีครึ่งนี่ดูความเร็วดูลูกหนักนี่ตอนนี้มองไม่ออกแล้วครับแหมมีหมัดจิ้มด้วยนะครับ เอาละครับหนึ่งกิโลกรัมครับที่มุมแดงครับเด่นณัฐพงศ์ต่อให้ครับ มีผลหรือเปล่าครับยอดไอแอดทั้งคู่เลยครับ อ่ะปักหลักกันใกล้ๆครับซ้ายหน้าดีดไปเพชรชงหมิงอ่ะชื่อแปลกด้วยครับ พี่ตุ๊กต่อสุรัตน์หรือสิทธิ์คุณม้านี่อ่าดึงโอ้โห เป็นมวยที่เข้าออกไวอะครับ อ่าจังหวะนี่นิดเดียวครับโยกหลบอ่าซ้ายดีดมาก็ยกบังได้อ่ามีหมัดจิ้มคืนด้วยซ้ายครับ
มหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทัดท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ออกมาเปิดเกมแล้วนะครับเด่นณัฐพงศ์ออกมาเดินเร็วเลยนะครับมีแข้งขวาหมัดขวาแต่ว่าเพชรชงหมิงก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้หลักเหลี่ยมมวยนี่นะครับคอยไปคอยแทงนะครับโต้ทุกเม็ดเหมือนกันสถานการณ์นี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้นเด่นณัฐพงศ์โอ้เพชรชงหมิงมีจังหวะกดแขนแล้วก็ดักแทงสวยๆครับเอาละครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการปรวัตรต้องแยกก่อนครับ
ถือว่าเป็นคู่ดีเลยครับเด่นณัฐพงศ์กับเพชรชงหมิงไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนอ่ะหักล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับเด่นณัฐพงศ์ อ่ะหนึ่งกิโลกรัมครับสร้างปัญหาให้เด่นณัฐพงศ์มากน้อยแค่ไหนครับยกสามเดินเกมเร็วเลยครับเสี่ยก๊อฟสายมูลสั่งลุยครับอ่าอย่าไปยืนคุยกับเพชรชงหมิงโอ้ยดักแทงสวยครับอ่าแต่บวกศอกโอ้ยแตกเลยครับโอ้บวกศอกแตกเลยครับแล้วโอ้โหเลือดเลือดออกเห็นเห็นเลยครับ
โอ้โอ้โหดูครับมา มีเหลี่ยมลูกนี้อีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้มาเด่นณัฐพงศ์ประเภทชื่อมาก่อนตัวแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มาครับขันแล้วครับโอ้โหต่ออีกหนึ่งกิโลด้วยครับพี่อาลี
เอาละครับก็ต้องพยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับเด่นณัฐพงศ์เพชรชงหมิงนี่โอ้จังหวะหลากหลายอาวุธมวยนี่เยอะนะครับครบเครื่องนะครับ ศอกเข่าเท้าหมัดนี่มีหมดนะครับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยเด่นณัฐพงศ์พยายามจะเบียด นี่นะครับโอ้จะสับศอกขึ้นเหมือนกันเลือดนี่เริ่มไหลออกมาเป็นทางครับเอาละครับเริ่มจะบ้าเลือดเริ่มจะลุยแล้วนะครับ ขยับเข้าไปเพชรชงหมิงก็มานิ่งเหลือเกินไม่มีตกใจเลยนะครับมีจังหวะดันออกแข้งแทงสวยๆด้วยครับ
อ่ะ พยายามจะบวกศอกเอาคืนครับเด่นณัฐพงศ์แข้งซ้ายเพชรชงหมิงซ้ายนะโอ้ยโดนโดนหมัดหมัดไปเหมือนกันอ่าเล็งครับแต่ว่าซ้ายหน้าแกก็ออกเรื่อยๆครับเด่นณัฐพงศ์ติดตัว ประเภททนมือทนเท้าอยู่แล้วครับไกลหัวใจบวกศอกกันไปเลยครับศอกฟันคืนมาอ้าวซ้ายหมัดจิ้มมาครับ โอ้คู่นี้นี่ ดูครับ รุ่นรุ่นใหม่ๆครับในสายงานของเพชรยินดีชกกันแบบนี้อ้าวถีบยัดมาครับเด่นณัฐพงศ์
นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดเข้าหาเหมือนกันนะครับเด่นณัฐพงศ์เดินเร็วขึ้นนะครับออกแข้งในก็ยังตีกันไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนแต่ดูว่าเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับอยู่ที่ว่าเด่นณัฐพงศ์จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าพยายามจะเบียดจะชนเข้าไปโอ้โดนเพชรทรงหมิง จังหวะนะครับล็อกบิดมานิดเดียวอ่ะขยับต่อนะครับซ้ายเพชรทรงหมิงเองก็ไปรับเยอะไม่ได้นะครับนี่นะครับดูว่าเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดมาหมดแล้วครับเด่นณัฐพงศ์
แต่พอมีแผลแตกแล้วคึกคักคึกคักขึ้นมาแล้วครับเด่นณัฐพงศ์อ้าววงในตีอ้าวล็อกล็อกมา ไปใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการงัดออกมาโอ้คู่นี้นี่มาไม่ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่กี่ตลบแล้วนะครับอ่าเพชรชงหมิงใช้ฝีมืออ่าวงในวงเอ้ามาแข้งขวาไปครับเด่นณัฐพงศ์อ่าเลือดออกมาพยายามจะชี้ชี้บอกเลือดเยอะเลือดเยอะครับ
มาไม่สนแล้วครับเลือดเยอะไม่เป็นไรครับ โอ้โหดูครับ อ่าอาจารย์ปรวัตรบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ให้คุณหมอดูหน่อยครับว่าเลือดมันอยู่ในจุดที่อันตรายหรือเปล่าครับมาคุณหมอจิรศักดิ์ดูบาดแผล อ่าแล้วก็ อ่าบอกว่าโอเคโอเคชกได้มาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่อันตรายสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมาตอนนี้เดินเปิดเกมอีกครับเด่นณัฐพงศ์
ก็ต้องชนอย่างเดียวแล้วนะครับถอยไม่ได้นะครับโอ้แต่เพชรชงหมิงนี่ก็ยังมีศอกคอยสลับอยู่ตลอดนะครับแข้งขวาขยับเข้าไป ดูเปิดเกมเร็วเพชรชงหมิง ไปยืนในเกมตั้งรับนี่จะโดนเด่นณัฐพงศ์เบียดเข้าไปแบบนี้นะครับมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตี ได้ลูกขยันนะครับแล้วก็ชนอยู่ตลอดครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับเด่นณัฐพงศ์นี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับยกนี้อ่าเพชรชงหมิงใช้ฝีมือแข้งขวาไปเตะมาเตะเข้าเตะเข้าครับขวางฝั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 งมา ไปก้มหัวไปมุดอีกครับอ้าวตีตีโอ้โห สุดๆเลยครับอ่ะมาเหนื่อยกันต่อครับยี่สิบห้าวิครับเด่นณัฐพงศ์มุมแดงเพชรเอาโดนขึ้นคอตีเหลี่ยมนี้ล็อกล็อกล็อกมา ทำท่าจะคอพับคออ่อนเหมือนกันครับ
โอ้โหดูมาภาคเดียวไม่น่าพอแล้วครับแบบนี้ปลายยกสี่อือหือเอาตั้งคาไว้เด่นณัฐพงศ์โอ้โหสุดมันจริงๆครับ มาอ่ะนี่ครับมาเพชรชงหมิงก็อือหือเอา ดูครับมาน่ารักทั้งคู่เลยครับดู โอ้โหสุดๆจริงๆอ้าวขยับเดินเดินอ่ามันต้องเดินครับอือหือนี่ครับโอ้โห มาหมดยกสี่หมดยกสี่ครับโอ้โหสุดมันพักแป๊บเดียวครับ
เองก็จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้ด้วยโอ้สถานการณ์นี่คู่ขี้สูสีชกกันอย่างสนุกเร้าใจเลยนะครับรุ่นเล็กๆก็จริงครับ
อ่ะยังยังไม่ยอมอยู่แล้วครับเด่นณัฐพงศ์แม่ถือว่าลูกขยันก็ทำได้ครับมาแต่ความชัดเจนการออกของเพชรชงหมิงก็ถือว่า แม่ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับเอาซ้ายหลุดมาโดนแข้งไปอีกครับเอาถีบไว้ตื้อตื้อตื้อเข้าไปครับวงในขึ้นคอขึ้นคอได้มามัดได้แต่ว่ายังยกตีไม่ได้ครับมีลูกขวางด้วยนะครับเพชรชงหมิง
อ่ะมามีเวลาอีกเกือบเกือบสองนาทีครับเด่นณัฐพงศ์อือหือเอาอืม มามามีตำหนิตรงแผลแตกนี่แหละครับทำให้สถานการณ์มันคับขันไปหน่อยหนึ่งอ่ะแต่ว่าตอนนี้มา เอฟ ซี รอเชียร์อยู่ครับอือหือขอให้ต่อเนื่องต่อเนื่องสวยๆหน่อยโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เจ้าเพชรชงหมิงตามชื่อเลยครับพี่อาลีมาแปลว่าฉลาดนะครับชงหมิง
มั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่ตั้งเกมคอยรับนะครับ ตั้งกำแพงเอาไว้ทำให้เด่นณัฐพงษ์เองก็แม้ว่าจะพยายามฮึดแล้วนะครับแต่วันนี้รูปร่างดูจะเสียเปรียบ แล้วก็มาเจอกับเพชรชงหมิงนึงเก็บอาวุธเก่งด้วยนะครับแล้วก็ได้ใหญ่แทงเจ็บอาวุธนี่เน้นทุกเม็ดทุกดอกแล้วครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับเพชรชงหมิงคนนี้ครับเก๋าด้วยครับ มีทุกอย่างเลยครับ รูปร่างสวยงามอาวุธมวยตีนหน้าตีนหลังและที่สำคัญศอกนี่ยอดเยี่ยมครับ เพชรชงหมิงนี่เป็นลูกชายของโคกคงน้อยนะครับ โคกคงน้อยก็เป็นมวยดังค่ายศิษย์คุณม้าของพี่ตุ๊กแหละครับในอดีต อยู่ในรุ่นเดียวกับพวกเทวาศิษย์คุณม้าครับ ขอบคุณข้อมูลจากพี่แจ๊สธรรมราชด้วยนะครับตอนนี้ก็ติดตามรับชมอยู่ครับทาง True for You อ่ามัด ตอนนี้หาตัวไม่เจอแล้วครับ เอาโดนโดนหมัด เวลาเวลายังเหลือครับยี่สิบห้าวิสุดท้าย ทันไม่ทันแต่ดูครับจังหวะเข้าไหนนี่แก กดแขนไว้ก่อนเลยครับ อ่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่าก่อนชกนี่ พี่ตุ๊กก็มาย้ำหน้าผู้บรรยายเลยครับ ปืนกลตอสุรัตน์ยังเคยชนะพระจันทร์ฉาย พี เค มาแล้วโอ้โห วันนั้นหลายคนก็มองว่าขึ้นมาไม่น่าจะสู้ได้นะครับ อ่าเหมือนวันนี้เลยครับหลายคนก็ดูว่าเพชรชงหมิงน่าจะ เสียเปรียบเด่นณัฐพงศ์ครับในเรื่องของฝีมือมวยโอ้แต่ว่าวันนี้นี่โชว์ให้เห็นแล้วครับว่าไม่ธรรมดา อ่ะนี่ก็เป็นนายกไกรลาศนะครับทองทวีนายกอบตโคกกลางครับที่จังหวัดอุดรธานีดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อ่ะ มา อาจารย์ปรวัตร แล้วก็เป็นฝ่ายน้ำเงินครับเพชรชงหมิง สิทธิ์ เฮียจิงนายกไก่ลาดนะครับวันนี้ชนะคะแนนเด่นณัฐพงศ์ไซมูลสนุกเกอร์คลับไปแบบโอ้โหสุดมันเลยครับอ่ะพักแป๊บเดียวคู่เอกรออยู่ครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี